จุดเด่นของคณะพี่กันเนี่ยคืออะไรคะ
มันจะมีวิชา ที ยู ที่บังคับให้เด็กมธเรียนทุกคนสามารถอ่านเฉยๆแล้วแบบอ่านเฉยๆเหมือนแบบจำไปสอบได้คือเราจำเป็นต้องเข้าใจมันทุกบรรทัด
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติเราเป็นเด็กเรียนศิลปภาษามาก่อนเนี่ยมีผลไหม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกนะคะ วันนี้นะคะ หนูจะมารีวิวคณะเศรษฐศาสตร์ภาคอินเตอร์นะคะ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ และวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญที่ตอนนี้นะคะกำลังเรียนอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ภาคอินเตอร์นะคะ หรือว่า บี อี ของธรรมศาสตร์มา แนะนำคณะให้ทุกคนด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคค่ะเชิญแขกรับเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะกัน บี อี ยี่สิบแปดค่ะอยู่ปีหนึ่ง
เรามาเริ่มที่คำถามแรกนะคะคือจุดเด่นของคณะพี่กันเนี่ยคืออะไรคะ
จุดเด่นของ บี อี หรอ เราว่ามันแบบสอนให้เด็กคิดอะเหมือนแบบทุกอย่างต้องมีเหตุผลมารองรับทำให้เราแบบคิดกับทุกอย่างได้รู้ว่าแบบเราควรทำอะไรแบบไหน ในอนาคตหรือว่าแบบแม้แต่ว่าสิ่งชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ด้วย อืม
ต่อมานะคะคือวิชาเรียนนี่เรียนอะไรบ้างคะ
คือเราอยู่ปีหนึ่ง เราเพิ่งเรียนไปหนึ่งเทอม ก็เทอมนี้เราเรียนมันจะมีวิชา ที ยู ที่บังคับให้เด็กมธเรียนทุกคนเทอมนี้เราเรียนร้อยหนึ่ง ร้อยร้อยสอง ร้อยหนึ่งจะเป็นเรียนเกี่ยวกับแบบอาเซียนอะไรแบบนี้หนึ่งร้อยจะเป็นช่วยสังคมหาว่าทำยังไงให้สังคมมันแบบว่าดีขึ้นส่วนร้อยสองจะเรียนแบบว่า communication skill แบบว่าทำให้เรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกทำให้เรา communicate ดีขึ้นอันนี้คือจะเป็นวิชาบังคับที่เหมือนกับว่าเด็กมธต้องเรียนทุกคน แล้วก็อีกสามตัวที่เราที่เราลงนะปีเทอมนี้เราเรียนหกตัวตัวแรกเราลง อี แอล อี แอล เหมือนเรียนแบบ เหมือนเรียนการ present ให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็น elective ไม่จำเป็นสำหรับคณะนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะมีสองตัวที่เป็นตัวบังคับ ที่เราลงไปคือเขาถ้าถ้าไม่เรียนก็คือไม่จบเราลง calculus calculus ตัวหนึ่งแล้วก็ micro economic ก็ calculus ก็จะคือแบบ calculus เลยคือคณะเราเนี่ยเรียนยากประมาณแบบ เอส ไอ ไอ ที อะแต่มันก็จะมีแค่บางเรื่องที่แบบออกแนวฟิสิกส์จ๋าที่ไม่ได้เรียนแต่ว่า cal cal ยากจริง cal ยากกว่าแบบ บี บี เอ เยอะแล้วก็ไมโครจะเรียนเหมือนแบบว่ามันมาจากเศรษฐศาสตร์จุลภาคภาษาไทยก็จะเรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ที่เป็นแบบว่าหน่วยย่อยๆแบบว่าถ้า แบบ บริษัทบริษัทหนึ่งจะมีการตัดสินใจแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะอะไรเกิดผลกระทบอะไรบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้น
แล้ววิชาที่คิดว่ายากกับวิชาที่ชอบเนี่ยอันไหนบ้าง
วิชาที่เราคิดว่ายากกับวิชาที่ชอบเป็น เอางี้ก่อน เอาเอาวิชาที่คิดว่ายาก วิชาที่คิดว่ายากเราว่า แคลคูลัสกับ ไมโคร คือแคลเนี่ยมันจะยากที่เลข คือเขาจะออกโจทย์ยากแต่ว่าสอนง่าย คือเราต้องแบบประยุกต์เป็นอะไรแบบเนี้ยถึงจะทำได้ แล้วก็คิดเก่งๆ แต่ว่าวิชาที่เราว่ายากอีกอันหนึ่งก็คือไมโครใช่ไหม คือแต่จริงๆไมโครอ่ะเป็นวิชาที่เราชอบด้วย เป็นวิชาที่ยากแล้วก็เป็นวิชาที่เราชอบ คือมันไม่ได้ยากแบบว่า แบบคิดเลขเยอะหรืออะไรแบบนั้น คือไมโครมันจะเป็นทฤษฎี แล้วที่มันยากเพราะว่าเราไม่สามารถอ่านเฉยๆ แล้วแบบอ่านเฉยๆเหมือนแบบจำไปสอบได้ คือเราจำเป็นต้องเข้าใจมันทุกบรรทัดอะ มันแบบเน้นความเข้าใจ อะไรอย่างงี้มากกว่า ถ้าสมมติว่าเราจับ concept ได้ก็คือง่ายเลย แต่ว่าถ้าจับ concept ไม่ได้คืออ่านเท่าไหร่ก็สอบไม่ผ่านอยู่ดี เป็นแบบนั้น
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติเราเป็นเด็กเรียนศิลป์ภาษามาก่อนเนี่ยมีผลไหมอะ
คือแบบ ให้ตอบยากนะ เพราะว่าคือในไมโครอะ เราอะก็ต้องใช้แคลคูลัสนิดหน่อย ถ้าสมมติว่าทำแคลคูลัสได้เนี่ย แบบไม่ต้องเยอะมากนะ แบบ basic อะก็คือทำได้ ส่วนเรียนสายศิลป์อะถ้าเป็นเรื่องทฤษฎีอะไรอย่างงี้เกี่ยวไหมแล้วว่าไม่เกี่ยว เรียนได้เหมือนกัน มันแบบไม่เกี่ยวเลยว่าจะเรียนสายอะไร มันเป็น everyday life อะ
ต่อมาคือเรื่องของพวก major นะคะที่ บี อี มี major ให้เลือกเยอะไหม
เราจดมาแล้ว major มีแปด major แต่ว่าไม่ได้เลือกตอนเข้าไปเลย เหมือนจะเลือกตอนปีสูง ก็คือมีอันแรกนะ political ก็จะคือเรียนเกี่ยวกับแบบการเมืองอะไรแบบนี้ อันที่สองก็แบบ economic theory ก็คือเรียนเป็นทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ไปเลย อันที่สามก็จะเป็น quantitative อันเนี้ยคนที่จะเรียนคือแบบ คือคำนวณจ๋ามาก แล้วก็ monetary เรียนเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็มี public economic international economic development แบบว่า environmental แล้วก็ industrial ประมาณนี้แปดอัน ยังไม่ต้องคิดมากเรื่อง major ก็เดี๋ยวเรียนเข้าไปก่อน แล้วเราก็แล้วเราก็จะรู้ว่า เราอะอยากเรียน major อะไร เพราะมันแบบเยอะ แล้วมันก็คล้ายๆกัน
โอเคค่ะต่อมาคือ requirement เป็นยังไงบ้างคะของที่ บี อี
Requirement ปีที่แล้วกับปีนี้เหมือนกัน ก็คือเอาอังกฤษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเลข หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Math เนี่ยสำหรับ แซท Math กับ จี แซท เนี่ยเท่ากันคือขั้นต่ำ หกร้อยห้าสิบ นะคะ เต็ม แปดร้อย ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ย ขอแค่ สี่ร้อยห้าสิบ พอ ของ แซท กับ จี แซท นะ แล้ว IELTS หรือจะยื่นเป็น IELTS แทนก็ได้ คือ verbal คือ verbal ของ บี อี เนี่ย มันจะไม่เหมือนคณะอื่น เพราะว่า บี อี อ่ะ เราสามารถยื่นแยกแยกรอบได้ สมมุติว่าตุลาคะแนนอังกฤษเราดี แต่ว่าคะแนนเลขไม่ดี แต่ว่าถ้ารอบธันวาคะแนนเลขเราดีอ่ะ เราสามารถยื่นเป็นอังกฤษของตุลา แล้วก็เลขของธันวาได้ อะไรแบบนี้ ส่วนอังกฤษอ่ะ สามารถยื่นเป็น แซท จี แซท TOEFL IELTS TU GET ได้เลย เลือกยื่นอันไหนก็ได้ที่คะแนนมันเวทได้ดีที่สุด
อืมโอเคค่ะ
ดูดูดูได้ในเว็บเลย เขาตอนนี้เขาประกาศออกมาแล้ว
ต่อมานะคะคือบรรยากาศในคณะเป็นยังไงบ้างคะเช่นแบบเพื่อนรุ่นพี่ครูอะไร
คือบรรยากาศในคณะเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองมาก อบอุ่น แบบว่าเดินไปไหนก็มีคนรู้จักเต็มไปหมดเลย คือรุ่นพี่รุ่นน้องแบบแน่นแฟ้น มากแบบชิลเข้าไปแล้วจะแบบไม่เครียดเลย อาจารย์ก็ใจดีคุยได้ตลอด ภารโรงก็ใจดีเราคุยมาหมดแหละ
ต่อมานะคะคือเรื่องของกิจกรรมนะคะ
กิจกรรมในคณะ เท่าที่เรารู้นะ แล้วก็เราก็ค่อนข้างเข้าร่วมเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ย มันจะมีเหมือนแคมป์ไปพัฒนาชนบท มีอยู่สามแคมป์ จะเป็นแคมป์ที่เป็นของค่ายคณะเราเอง บี อี Camp Inter Camp แล้วก็ค่ายอาสา คือ Inter Camp กับค่ายอาสาเขาจะเอาทุกคณะในธรรมศาสตร์ทั้งภาคไทยภาคอินเตอร์ สามารถมาสมัครได้หมดเลย ก็ตอนเปิดเทอมอ่ะ ของของปีเรานะ จะมี Inter Camp ให้สมัครได้เลย แบบตอนเปิดเทอม แล้วก็จะขาดเรียนไปสักแบบอาทิตย์หนึ่งไปไปทำค่ายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่ได้สมัคร ต่อมานะคะ ก็จะมีงานเป็นเอ่องาน Open House ของมันมันไม่ใช่งานเชิง Open House นะคะ แต่มันเป็น To be True บี อี เป็นค่ายของ บี อี ที่เรียกได้ว่าเป็นค่ายที่ทุกคนรู้จัก เป็นค่ายที่เราจะ simulation มันจะมีการ simulation การเรียนการสอน น้องๆจะรู้ว่าเนี่ยเข้ามาในเรียน บี อี อ่ะจะเป็นยังไง จะมีอาจารย์มาสอนให้น้องๆเลยค่ะ ค่ายนี่คือฟรี เราจะสมัครคัดคนเดี๋ยวถ้าปีนี้ไม่ได้มาปีหน้ามาได้อีก เราเป็น เอ็ม ซี ของค่ายนี้นะคะ แล้วก็อันต่อไปอีก มันก็จะมี เอ่อ งานกีฬาค่ะ มันจะเป็นงานกีฬา เราก็สามารถสมัครเป็น manager ฟุตบอลได้ อะไรแบบนี้ เพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ สามารถไปลงเป็นนักกีฬาบาส นักกีฬาบอล วอลเลย์ อะไรแบบนี้ได้หมดเลย แล้วก็พอมาท้ายปีอ่ะ ก็จะมีอีกค่ายหนึ่งนะคะ แบบอีกสองค่ายเลยก็คือส่วนใหญ่เนี่ย ค่ายคณะ แล้วก็ค่ายอาสา รวมถึงคณะอื่นด้วยนะ ไม่ใช่แค่ บี อี เขาจะมาจัดค่ายไปพัฒนาชนบทตอนสิ้นปีกัน เราสมัครค่ายอาสาเราก็ติด ก็คือเราจะไปกันตอนสิ้นปีถึงปีหน้า อะไรแบบนี้ ถ้าสนใจการช่วยชาวบ้านอะไรแบบนี้ก็สมัครกันได้ค่ะ ทำกิจกรรมดีนะ เรารู้สึกว่าพอเราทำกิจกรรมแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราได้ลองทำอาชีพอะ เหมือนที่เราไปเป็น manager บอลให้ทีมบอลอะ เรารู้สึกว่า อืม นี่แหละคือทางที่ใช่ เราอยากเป็น manager ตอนโต เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมสำคัญมากค่ะ
ต่อมานะคะ คือจบไปเนี่ยเราสามารถทำงานด้านไหนหรือว่าเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง
คือเรื่องการทำงานเนี่ย เป็นคำถามที่ฮิตมากสำหรับคณะนี้ เพราะว่าทุกคนจะงงว่าเรียนเศรษฐศาสตร์อะจบไปทำอะไรได้บ้าง คืออยากจะตอบให้ทุกคนเข้าใจแบบเคลียร์ๆ เป็นอะไรที่ทุกคนตอบเหมือนกันเลย คือทำได้ทุกอย่าง คือจะตอบว่าไปทำงานตรงสายก็ได้ แบบไปทำการเงิน วิเคราะห์หุ้นอะไรเงี้ย ถ้าแบบชอบเลขนะ แต่ว่าเก็ตป่ะว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราเรียนเป็นทฤษฎี เอามาปรับใช้กับชีวิต เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นรากฐานในการคิดวิเคราะห์อะไรแบบเนี้ย คือเราจะมีวิธีการคิดที่ต่างจากคนอื่น และเราก็จะไปทำอะไรได้หลายอย่าง คือ คือมันทำอะไรก็ได้จริงๆ แบบจริงๆ
สุดท้ายแล้วนะคะ คือมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่สนใจคณะ บี อี ไหมคะ
ก็ ถ้าคิดว่า บี อี เป็นคณะที่ใช่ อยากจะมีแนวคิดที่ไม่เหมือนเดิม อยากจะหาเหตุผลให้อะไรหลายๆอย่าง อยากจะคิดแบบซับซ้อนเป็นขั้นเป็นตอนอะไรแบบนี้ หรือว่าสนใจเรื่องการเงินสนใจเรื่องหุ้น ก็เชิญมาคณะนี้ได้นะคะ พี่ๆใจดี รับรองว่าเข้ามาเรียนแล้ว มันจะเป็นการเรียนที่ช่วยกันเรียน ไม่แข่งขันจนเกินไป แล้วก็ มันเข้าง่าย แต่ว่า แต่ว่าตัดเกรดยาก คือ บี อี เป็นคณะที่เข้าง่ายก็จริง แต่ว่าทุกคนจะบอกเหมือนกันหมดเลยว่าการตัดเกรดของ บี อี เป็นการตัดเกรดที่โหดมาก แล้วก็เป็นการตัดเกรดที่แบบส่วนใหญ่สอบร้อย สอบร้อยหมดเลย แล้วก็ออกข้อสอบยากให้คะแนนยากอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครนะคะ ที่ยังคะแนนไม่ถึง ก็ตั้งใจเรียนกันตั้งแต่ตอนนี้ อย่าให้ไปถึงรอบธันวาหรือว่าตุลาแล้ว แบบจวนใกล้จะส่งคะแนนแล้วอะ ยังไม่ได้ทำ เพราะว่ามันจะพลาดเอาได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็มีเพื่อนเหมือนกัน ที่พอรอบธันวาตุลาอะไรอย่างงี้แล้ว แล้วเขาไม่มีคะแนน สุดท้ายแล้วเขาก็เข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นงานร้อนอะ มันใช้กับแซทไม่ได้จริงๆ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่กันมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ
บ๊ายบาย